ปังคุงลูกลิงชิมแปนซีตัวน้อยกับเจมส์สุนัขบูลด็อกคู่หู จะพากันออกมาผจญภัยในโลกมนุษย์ เรื่องราวของภารกิจต่างๆที่จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของปังคุงเจ้าหนูชิมแปนซีแสนรู้ปังคุงและเจมส์กับภารกิจสุดฮา เรามาถึงเขื่อนกันแล้วนะปังคุง ครั้งนี้ปังคุงกับเจมส์จะได้มาเที่ยวเขื่อนด้วยกัน โอ้โห เสียงดังน่ากลัวมากเลยนะ ก่อนที่จะได้ฝึกปฏิบัติภารกิจกันในครั้งนี้ ปังคุงกับเจมส์ก็จะได้มาเดินทัศนศึกษากับคุณมิยาซาวะ ดูสิดูโอ้โห มาสนุกมากเลยนะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยไหม เอางงงงไปทำธุระไงเราต้องซื้อของฝากไม่ใช่เหรอ งั้นเดี๋ยวปังคุงช่วยไปซื้อมาให้หน่อยนะ ใช่แล้วหลังจากเดินเที่ยวกันจนจุใจแล้วก็ต้องซื้อของฝากกลับไปและในครั้งนี้คุณมิยาซาวะก็ได้วางแผนการให้ทั้งคู่ได้ปฏิบัติภารกิจที่สุดแสนท้าทายและนี่ก็คือเส้นทางที่ต้องเดินไปทั้งคู่เคยเดินมาแล้วพร้อมกับคุณมิยาซาวะ จะไปซื้อของฝากนั้นจะต้องเดินผ่านเขื่อนไปด้วยถึงจะไปเจอร้านขายของ และสิ่งที่จะต้องโดยสารไปก็คือ เคเบิลคาร์นั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอทั้งคู่จะต้องนั่งเรือข้ามทะเลสาบอีกด้วย ด้วยเรือชมวิวลำนี้ ครั้งนี้ทั้งคู่จะต้องเดินทางสองต่อต้องขึ้นรถลงเรือเพื่อจะไปยังร้านขายของฝาก ตอนภารกิจขึ้นรถลงเรือเพื่อไปซื้อของฝาก เอาละทั้งคู่พร้อมแล้วนะ และที่จะให้ไปซื้อมาก็คือนี่ไง ซาลาเปา เข้าใจนะ เราจะซื้อไปเป็นของฝากกันเพราะฉะนั้น จะต้องถือระวังระวังด้วยล่ะอ่าถ้าพร้อมแล้วก็ออกเดินทางไปซื้อของฝากกันได้เลย ปังคุงกับเจมส์ออกเดินทางไปด้วยความร่าเริงครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่จะได้โดยสารยานพาหนะคุณมิยาซาวะก็ยังอดเป็นห่วงไม่ได้ว่าทั้งคู่จะไปรอดหรือไม่ และเริ่มแรกทั้งคู่ต้องวิ่งตรงไปยังสถานีที่อยู่ด้านล่างของเขื่อนเพื่อจะขึ้นเคเบิลคาร์ ปังคุงกับเจมส์พากันวิ่งด้วยความร่าเริงใจไปบนทางเรียบที่ไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆและตอนนี้ทั้งคู่ก็มาถึงสะพานกันแล้วถ้าข้ามสะพานนี้ไปได้ก็จะไปถึงสถานีเคเบิลคาร์แล้ว แต่ทว่า อ้าว ปังคุง สถานีไม่ได้ไปทางโน้น แล้วนั่นปังคุงจะแวะไปไหนน่ะ นั่นมันกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มานั่งปิกนิกกันนี่
อ่านี่เอ้ยระวังระวังนะนี่
อ้าว นั่นน่ะลิงมาจากไหนเนี่ยอะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาอะ
อะไรกันเนี่ย
ไม่เอา ออกไป
อ้าว
นี่
มาจากทางไหนเนี่ย
ใจเย็นลูกใจเย็นโอ้ย
อ้าว เอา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 
น่ารักเหมือนกันเนอะ
ใช่
อืม
อ้าวแล้วไปกินของเขาได้ยังไงกันล่ะนั่น
อ่ะงั้นก็ลูกส่งให้เขากินเลยลูกอ่ะส่งเลย
เอาเอาเลยลูกเอาเลยลูกอ่ะส่งส่งสิ
อ่ะอ่ะ
อ่ายื่นสิ
อ่ะกินดิกิน
เออ
เออเก่งมากลูกเออมันน่ารักเนอะ
เออ เก่งมากเก่งมาก
เออโอ้ดูลิงนั่น
อืมใส่เสื้อแดงแปร๊ดเจียวอืม
เสื้อแดง โอ้ อ้าว
โอ้เอาทำอะไรนะฮะ
มันทำอะไรนั่นอ่ะ <chuckles> อ้าวก้มลงไปอ่า
เออ อืม
ทำอะไรอีกอ๋อ
อ้าวฮ่าและก็กลับออกมาจนได้โถปังคุงที่หลังอย่าไปแวะซุ่มสี่ซุ่มห้าอีกนะพอได้กินขนมของนักท่องเที่ยวใจดีปังคุงก็เบิกบานเป็นที่สุดและก็เริ่มออกวิ่งอีกแล้ว และก็มาถึงจุดที่ยากสุดๆแล้วนั่นก็คือการขึ้นเคเบิลคาร์และแน่นอนคุณมิยาซาวะได้ไปแจ้งทางเจ้าหน้าที่เอาไว้แล้วว่าปังคุงกับเจมส์จะมา และนี่ก็คือเคเบิลคาร์ที่ปังคุงกับเจมส์จะต้องโดยสารไป และสิ่งจำเป็นในการขึ้นเคเบิลคาร์ก็คือตั๋วรถนั่นเอง ฉะนั้นครั้งนี้ปังคุงกับเจมส์ก็จะต้องซื้อตั๋วโดยสารด้วยตัวเอง เดี๋ยวเราคงต้องมาลุ้นกันแล้วว่าปังคุงกับเจมส์จะซื้อตั๋วโดยสารได้เองหรือไม่ เอาละและแล้วปังคุงกับเจมส์ก็มาถึงสถานีเคเบิลคาร์แล้ว และครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ปังคุงกับเจมส์จะได้โดยสารยานพาหนะด้วยตัวเอง แล้วก็มาถึงหน้าตู้ขายตั๋ว ใช่แล้วเอาเงินออกมาจากกระเป๋า แล้วก็หยอดเหรียญลงไปในช่อง แย่แล้วสิปังคุงตัวเตี้ยแค่นี้และหยอดเหรียญไม่ถึง และจากนั้น เจมส์ชักสงสัยว่าปังคุงทำอะไรกันแน่ และแล้วปังคุงก็ได้ไอเดียล้ำเลิศฉลาดจริงๆ แต่ปังคุงก็ยังหยอดเหรียญลงช่องไม่ได้ ตอนนี้ก็เลยยังทุลักทุเลอยู่ นอกจากนั้น มือซ้ายยังต้องคอยดึงสายจูงของเจมส์เอาไว้เลยเคลื่อนไหวไม่ถนัด และแล้วปังคุงก็ตัดสินใจปล่อยเชือกลงก่อนและจะขอลองอีกรอบ และก็ทำได้สำเร็จหยอดเหรียญลงไปได้แล้วทีนี้ก็เหลือแค่กดปุ่มเท่านั้นแต่ว่าที่ยากก็คือตรงนี้นี่แหละ เพราะปุ่มที่ปังคุงจะต้องกดก็คือตั๋วสำหรับเด็กหนึ่งใบ อ้าวปังคุง กดให้ถูกๆนะ เอื้อ เอ้ยหวิดไป โธ่และก็เอื้อมไม่ถึงโธ่ปังคุงไปกดตรงนั้นแล้วตั๋วมันจะออกมาได้ยังไง ไหนลองตั้งหลักใหม่อีกรอบสิอ๋อ เอ๊ะนั่นมันที่บิดเอาเงินคืนขืนไปบิดตรงนั้นเดี๋ยวเหรียญก็หล่นคืนลงมาหรอก ปังคุง กดปุ่มสิกดปุ่มที่ปังคุงต้องกดก็คือปุ่มตั๋วเด็กหนึ่งใบ ใช่แล้วปังคุงกดปุ่มไงจะกดถูกไหมเนี่ย อ๋อปังคุงดันเผลอไปกดปุ่มซื้อตั๋วเด็กสามใบซะแล้ว สงสัยปังคุงก็จะรู้ตัวว่ากดผิดเข้าซะแล้ว แต่ก็ยังไม่ลืมรอรับเงินทอนเก่งมากๆ อ้าวนี่กดผิดใช่ไหมเนี่ยดูหน้ารู้เลยงั้นรอเดี๋ยวนะ เจ้าหน้าที่นำเงินค่าตั๋วที่ซื้อเกินไปมาคืนให้ คุงปีนขึ้นไปนั่งดูวิวตรงริมหน้าต่าง และจากนั้น เอานั่นไม่ใช่ที่ปีนเล่นนะปังคุงโธ่ผู้โดยสารท่านอื่นก็นั่งอยู่นะอย่าไปรบกวนเขา ผู้โดยสารในรถเคเบิลคาร์อีกคันที่สวนทางลงไปเห็นแล้วก็ยังพากันตกใจ
เออคือว่าอันตรายนะคะ กรุณานั่งที่เถอะค่ะขอร้อง
ใช่
ลงมาเถอะ
เวลาโดยสารรถเราต้องรักษากิริยามารยาทด้วย
นั่นแหละค่ะดีแล้วค่ะ
และแล้วเคเบิลคาร์ก็มาถึงด้านบนของเขื่อนในที่สุด
ขอบคุณมากนะคะ อ๋อขอบคุณค่ะ
แม้จะทุลักทุเลอยู่บ้างแต่ทั้งคู่ก็โดยสารเคเบิลคาร์ได้แล้ว และทีนี้ก็มาถึงการลงเรือข้ามฟากข้ามทะเลสาบกันแล้ว และคุณมิยาซาวะก็ได้มาแจ้งทางเจ้าหน้าที่ให้ทราบเอาไว้ล่วงหน้าเหมือนเคย อ่าปังคุงกับเจมส์มาถึงท่าลงเรือกันแล้ว และก็ต้องมายืนรอซื้อตั๋วที่นี่ ทุกคนมายืนเข้าแถวกันตรงท่าเทียบเรือ แล้วปังคุงกับเจมส์จะไปยืนต่อคิวกับเขาเป็นหรือเปล่า
อ่านี่ค่ะ
ใช่แล้วไปยืนต่อคิวแบบนั้นแหละถูกแล้วเก่งมากๆ
อ่านี่ทั้งหมดสามร้อยแปดสิบเยน
เอาปังคุงถึงเวลาต้องจ่ายตังค์อีกแล้วนะ
อ่า ว่าไงคะ อ๋อ เออ โอ้ ขอบคุณค่ะ งั้นก็ ทอนให้หกร้อยยี่สิบเยนนะคะ
และปังคุงก็รับเงินทอนมาแล้ว และก็เก็บใส่กระเป๋าทันที
ค่ะ และนี่ก็ตั๋วนะคะ ถือดีๆนะ
และก็ได้ตั๋วโดยสารเรือมาด้วย และตอนนี้เรือชมวิวก็มาแล้ว
ฮะรออยู่นานโอ้โหมาแล้วมาแล้วเฮ้ยดีใจได้ขึ้นเรือ
ทั้งคู่จะได้ลงเรือชมวิวกันแล้วล่ะ
โอ้ยอยากขึ้นเรือแล้ว
อ่า ระวังนะ
ผู้โดยสารค่อยๆทยอยเดินขึ้นเรือ
ขอบคุณค่ะ
ปังคุงกับเจมส์ก็เช่นกัน
ขอบคุณมากค่ะ
อ้าว ปังคุง มัวแต่ยืนจ้องจ้องๆอยู่ทำไม เดี๋ยวเรือก็ออกซะก่อน
เออ คู่นี้ไม่ขึ้นกันเหรอคะ รออะไรคะ
ใช่ใช่ส่งตั๋วให้เขาซะ
อ่ะ นี่ค่ะ เชิญค่ะ เชิญ นั่นแหละ ขึ้นไปเลย
ฮ่า และทั้งคู่ก็ลงเรือมาได้สักที
ดูสิ
อ่ะ เดินลงไปเลยลูก อืม
โอ๊ย นี่ทำอะไรกัน
อืม
และแล้วเรือชมวิวลำนี้ก็ออกเดินทางออกจากท่าเรือแล้ว ปังคุงมาถึงนี่แล้วคงจะอุ่นใจได้แล้วล่ะมั้ง เดี๋ยวพอข้ามไปถึงฝั่งโน้นก็จะเจอร้านขายของฝากแล้วล่ะ เรือแล่นฉิวกลางทะเลสาบ ลมพัดเย็นสบายจริงๆ อ่ายืนแบบนั้นไม่ได้มันอันตราย หลังจากนั้น เอ๊ะ นั่นปังคุงจะไปไหนน่ะ เอ๊ะ อะไรน่ะ นั่นมันที่นั่งคนขับเรือ ไม่ได้ไม่ได้ ไปทำแบบนั้นไม่ได้นะ อย่า อย่าทำแบบนั้น เออนี่ อุ้ย เออ แหมมันอันตรายนะ ขอบคุณที่ช่วยขับแต่ไม่ต้องหรอก โอ้ปังคุงนี่จริงๆเลย กลับไปนั่งที่ให้เรียบร้อยได้แล้ว ทีนี้เรือก็จะมาเทียบท่าบนฝั่งที่มีร้านขายของฝากแล้ว ปังคุงเวลาลงเรือต้องระวังด้วยนะ ถ้าผู้โดยสารทุกท่านถึงท่าเทียบเรือแล้วนะครับ กรุณาตรวจเช็คสิ่งของก่อนลงเรือ ขอบคุณที่ใช้บริการ ขอบคุณมากครับ และผู้โดยสารก็ทยอยออกจากเรือแล้ว เอา้า แล้วปังคุงไม่ลงเหรอ ใช่แล้ว นั่นแหละดีมาก ทั้งคู่ขึ้นจากเรือแล้วก็เดินขึ้นไปบนฝั่งแล้ว เก่งมากเลยปังคุงเจมส์